โอ้เป็นเชฟนี่หว่า เชฟประเทศอะไรคะเนี่ย อยู่ประเทศอะไรคะ เออว่ะหมวกอันนี้หล่อดีสกาย ไม่ค่อยหลุดด้วยมันยาว อ่ะลองใส่ให้ดูใหม่วิธีทำทำไงรีวิวให้หน่อย
โยน
เก็บดีๆเลยเถอะ อยู่ไหนอีกอันหนึ่ง
อีกอันนึงอยู่ไหน
ม่วงจริงเลย
อีกอันนึง
แม่ใส่ไม่ได้หัวแม่มันใหญ่ หัวสกายใหญ่ไหมลองใส่ดูสิ วันนี้สกายจะมารีวิวหมวกเชฟทำอาหารใช่ไหมครับ หรือว่าหมวกซันตาคลอสนั่นเอง โอเค มอง
อากาศอยู่ไหน
อ้าว สกายหายไปไหนเนี่ย <laughs> เบื่อละ สกายอยู่ไหน โอ้โอ้สกายอยู่ไหนเนี่ย เอ้ยเอ้ยไหนหมวกเชฟทำไง สกายมันเจ็บนะ
ไม่เสียง มันจะเสียง จะ มันจะไม่โตหรอ ไม่
กายจะกลับไทยแลนด์เมื่อไหร่ลูก
ถุงมันจะโผน
กลับไทยแลนด์วันไหนครับ สกายจะกลับไทยแลนด์ด้วยอะไรครับ
ปุด
จะกลับไทยแลนด์ยังไงลูก
ปุด
จะเดินไปเหรอ
ใช่
เดินไปไทยแลนด์ไปเริ่มเดินเลย
ปุด
เจอกันนะลูกปีหน้า
เราพ่อแม่ไปด้วยอ่ะ
แม่ไม่เดินด้วยเลยครับ
ทำไมอ่ะ
แม่เบื่อสกายแล้ว
เดี๋ยวคุณแม่ไปด้วยอ่ะ
ถ้าแม่ไปด้วยสกายจะให้อะไรแม่
ให้ของฝัน
ของฝันคือฝันเอาใช่ไหม
ฝันหนี หา
อันนั้นรถอะไรรถอะไร
มู
ใครซื้อให้น่ะ
อากาศเอง
ใครซื้อ
อากาศเอ
มีตังเหรอ
ง
สกายมีตังจากที่ไหน ไม่ได้มีตังเลยนะ สกายน่ะ
ฮะ โอ้โห
คือมักย่องแต่สกาย
มาเลย มาเลย
รักนะเว้ย รักนะเว้ย คือแม่จะเอาเสื้อไปเก็บให้ เตะดากมันกันนะ <laughs> ยอมยัง
เฮ้ยเยอะแมว เยอะไหม
<laughs>